จะพาเจลลี่ไปเที่ยว ตอนนี้มีเจลลี่ตัวเดียวแล้ว ทริปนี้เรามากันที่เขาค้อ เราจะมาที่หมู่บ้านใจทน อำเภอเขาค้อเนาะ
ใช่ ตำบล
นู่นภูเขา วิว 360 องศา สวยๆไปเลย รอก่อนลูก อันนี้ก็จะเป็นลานสำหรับ ปาร์ตี้ คืนนี้ ดูวิวสิทุกคน เจลลี่ชอบไหม เจลลี่ชอบไหมครับ นี่อันนี้ดอกหญ้า กินไหมเนี่ย ไม่กิน หนูไม่กินน่ะ แม่ก็ถามแปลกๆเริ่มการกาง เราก็จะเห็นว่าเต็นท์ข้างใน ก็จะเป็นลูกมาแบบนี้เหมือนไส้กรอก <laughs> เหมือนไส้กรอกไซส์ใหญ่ๆ แล้วก็หนักมาก วิธีการกางเราก็เลือกแบบที่ง่ายเหมือนเดิม กางเหมือนกางมุ้งอะค่ะ เหมือนหลังเดิมที่เรามี สู้ๆนะ พนักงานกางเต็นท์ทั้งสองคน เราให้กำลังใจ ถ้าหมุนผิดชีวิตเปลี่ยนนะจ๊ะ บอกเลย หนักขนาดนี้ ต้องคลี่ออกมาก่อน นี่คือครั้งแรก เราเพิ่งไปซื้อมาหลังจากที่เรามาจากทริปที่สระบุรีก็คือแคมป์ในหัว เมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา พอสัปดาห์นี้เราก็มาพร้อมกับเต็นท์ใหม่ เป็นหลังเดียวกัน เพราะว่าพ่อแจ็คบอกว่าอยากนอนกับลูกบ้าง แต่พอไปเลือกก็จะเป็นแบบ
เราต้องจำให้ได้
2ห้องนอน แต่จะมีห้องโถงอยู่ตรงกลางด้วย หาแกนของเต็นท์ก่อนนะจ๊ะ เจอแกนกลางแล้วเหรอ อ๋อ
ผมว่าพี่ตีลังกาหรือเปล่า
อันนี้คือตัวกลาง
แล้วจะนี้ออกมาได้ไง
สรุปว่าตีลังกาจ้ะ
จริงมันต้อง
อ่ะ พับเข้าใหม่ มาเล่นกับเจลลี่ดีกว่า
โอ้ยอันนี้ก็ล้ม
<laughs>
มันล้มไปล้มมาอย่างงี้วะโอ้ยทำที่อื่นนะมียา
ของเรา naterehike บ้าง
ผสม
วิดาลิโดบ้าง
เอามานี่เอามานี่
ขึ้นโครงมาแล้วค่ะ ขึ้นโครงมาแล้ว
เนี่ย อันนี้เขาบอกว่า step แรกแต่นี่คือ step แรกของเราเกิน10 นาทีแล้วแล้วในรีวิวคนอื่นเขาบอกว่า10เสร็จภายใน10 นาที
แต่เรายังไม่เคยเห็นใครรีวิวรุ่นนี้นะ รุ่นนี้ naterehike Village17 นะคะ
โอ้ยอย่าเพิ่ง
มันก็จะมี ข้อต่อของมันแบบนี้ กดปุ่มสีส้มนะคะ จริงๆเวลาดันขึ้นก็ดันขึ้นไปเฉยๆ แต่ถ้ากดปุ่มสีส้มมันก็จะยุบลงมา
ที่เรามา
ใหญ่ใหญ่มาก
ตอนนี้พี่จะเลื่อนไปแต่ว่าพี่ไปได้ทีละ50 เซน
อ๋อ ต้องขอแรงขอแรง
โดยวิธีการ
ขอแรงชาวบ้านชาวช่องเขา
แจ็คอย่างน้อยต้องกางนอน2 คืนนะคือถ้าคืนเดียวเหนื่อยชิบหายเลย
ใช่ไง เราชอบเต็นท์ที่มีหน้าต่างอย่างเงี้ย เพราะว่าเราแบบเป็นคนขี้อึดอัด แล้วทีเนี้ย เราก็กลัวว่าน้ำมันจะรั่วใช่ไหม เพราะตัวเก่าเราของ Mountain Hiker ก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกัน แล้วน้ำมันก็จะซึมตามตะเข็บตรงนี้นะคะ มันจะซึมตามตะเข็บแบบนี้ วันนั้นไปเจอฝนตกพอดี แต่อันนี้เขาบอกว่า รับประกันว่าแบบน้ำไม่เข้า เพราะว่าตั้งแต่เขาขายมาเนี่ย เขายังไม่เคยเจอลูกค้าเคลมเรื่องน้ำเข้า เพราะว่าหน้าต่างเขาเห็นไหมคะ เขาจะมีผ้ากั้นตรงนี้ แล้วพอน้ำฝนมันตกแล้วมันก็จะไหลตามทิศทางลงมา มันก็จะออกตรงนี้เลย ผ้าค่อนข้างหนาเลยนะ ผ้าหนาดีมาก อุตส่าห์วางแผนมาแล้วนะ ว่าเราจะเอาหลังคามันขึ้นก่อนนะเนาะ ตอนที่กาง step แรก
เอาแค่กางได้ก่อน
<laughs> ศึกษากันมาก็แล้ว วางแผนกันมาก็แล้ว ยังจะมาเถียงกันอีก <laughs> ชู้ๆนะอาเจลี่ร้องเพลงเชียร์สิพ่อแจ็คชู้ชู้พ่อแจ็คชู้ตาย บ้านนี้เต็นท์ยังไม่เริ่มนะจ๊ะ บ้านนี้เขาชอบแบรนด์ของ DOD ของ Dot เป็นรูปกระต่าย บ้านเราก็จะมีหลายแบรนด์หน่อย
แบบเสียงลงหน่อยเสียงดัง
เวลาแอนถ่าย
สวยเลยตะขอ Nature Hike แบบสวยๆเลยอะ เราก็จะมากรีดการ์ดอะไรกับตะขอ
บ้านพี่อ่ะ
อ๋อ อันนี้นึกว่าเศษไอ้กระดาษทิชชู่จริงๆแล้วไม่ใช่ ของใหม่นี่เอง
18,900
เปิดบ้านนะจ๊ะ เปิดบ้าน
เชิญครับ
เปิดบ้านให้เราเข้าชมหน่อยนะคะ <laughs> ครั้งแรก ครั้งแรก เห็นไหมเนี่ย ตรงนี้มันก็จะเป็นห้องโถงโล่งๆ แบบมีพื้น เราก็จะเอาโต๊ะเอาอะไรมาตั้งได้นะคะ นี่ก็จะเป็นห้องนอน วางเตียง 5 ฟุตได้ เหมือนจะเล็กนะ ถ้าดูแบบนี้ แต่จริงๆ กว้างนะคะ กว้างแล้วก็ใหญ่มาก ส่วนตรงนี้คือยืนแบบยืนได้เลยอะ ไม่ต้องก้ม เดี๋ยวขอตกแต่งเต็นท์ก่อนนะ แล้วเราจะมารีวิวอีกทีหนึ่ง รองเท้า
นี่
เชือก ผูกให้ด้วย ขอบคุณค่ะ
ไม่มี
คนสวยเลิกเวียนหัวแล้วเหรอ
ใช่
ฮะ
โอ๊ย
ไปได้ขนมมาจากไหน
ไม่บอก
วันนี้รู้ไหมว่าตัวเองอยู่ที่ไหนคะ
ที่ภูเขา
เขาค้อ <laughs> เต็นท์สวยไหมคะ เต็นท์สวย วันนี้เราจะได้นอนเต็นท์ใหม่กัน มันไม่หักนะคะ ไอ้อ้วน ไอ้นกอ้วน เราจะมาช่วยบ้านนี้กางเต็นท์กัน ทำไมนะ พี่จะใช้หนูทำอะไรนะ พี่จะใช้หนูทำอะไรนะ
นี่จับตรงนี้
จับ <laughs> อ่าฮะ
จับตรงนี้เอาไปจับตรงพื้น
โอเค ไหนชื่ออะไรกันบ้างคะ น้องนิลินค่ะ
ค่ะ
น้องนาน น้องนาลาเหรอ น้องไนล่า
กูกลางกูไม่เห็นเหมือนรูปที่กู
อ๋อ ไนล่า2 ขวบ อันนี้ อ๋อ นาลา5 ขวบ
5 ขวบ
แล้วหนูล่ะคะ หนู6 ขวบ อ่ะพี่ iDea กี่ขวบคะ
เจ็ดเจ็ดรู้
พี่ iDea 7 ขวบ ไอเดียกี่ขวบครับ
5 ขวบ
5 ขวบ อ่ะ เอานิ้วชี้ออกมา ไม่เอา ไม่กล้านะคะ ไม่กล้า น่ารัก อ่ะ จับได้ จับได้ เอาค่อยๆลูบหัว ลูบหัว
นะ
อันนี้เราก็ทำการเป่าที่นอนแล้วนะคะ บ้านเราก็จะใช้แบบที่นอน 3.5 ฟุต 2 ตัว พ่อกับแม่นอนแยกกัน แบบนี้ ทีนี้เราตั้งใจว่าจะเปลี่ยนใหม่เป็นของ Bestway ที่เป็น 5 ฟุตอันเดียวกันเลย แล้วก็หมอนก็เป็นหมอนเป่าลมเหมือนกัน ตอนนี้กำลัง เป่าลมอยู่ อันนี้ 5 ฟุตเนาะ ทีนี้อีกฝั่งหนึ่งของเต็นท์เราก็ เหลือเลย อันนี้จากปลายเตียงไปก็ เหลือค่ะ เนี่ยเก้าอี้เราก็เก้าอี้ใหม่ ทั้งคู่เลย จริงๆเราไม่ได้ชอบสีอย่างนี้ แต่มันมีสีเท่านี้นะ มีเพื่อนสนุกไหมคะ ขึ้นไปเล่นข้างบนมา สั่งให้พ่อเฝ้า เดินดีๆนะ ระวัง โดน สายเต็นท์ นี่ขึ้นไปเล่นข้างบน จะบอกว่าไฟใหม่ก็ใช่ แต่ออกงานนี้งานที่2 เราสั่งซื้อมา2ชิ้น แสงสวย camping lamp อวดพัดลมใหม่สิคะ พัดลมใหม่ของวิดาลิโด ก็จะมีขา3แกน หมุนได้ด้วยรุ่นนี้ แล้วก็ที่เราซื้อเพราะว่าแอมมันสูง สายไป มีไฟด้วย เปิดไฟทำไมเนี่ย
โชว์
โชว์ อ๋อ อยากอวดเฉยๆ ที่บ้านไม่มีใครให้อวด
ตอนนี้มัน จริงๆตอนนี้มันก็หนาวแล้วแหละไม่ควรเปิดพัดลมหรอกแต่เราอยากเปิด
เปิดไฟได้ เปิดพัดลมได้
แจงมาแล้ว
จัดไฟเรียบร้อย DOD ทั้งหมดของค่ายนี้ ส่วนของเราก็จะปะปนกันไปทั้งหลายยี่ห้อ บรรยากาศกำลังเย็นสบาย ไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวก็ได้ ภาพมุมกว้างนะคะ โอ๊ย <laughs> ไอโดน
จะอัด
เอ๊ะ
อันนี้ก็คือ
จะขอบ้างอะดิ
ของใหม่เหมือนกันนะคะ คือฮีเตอร์ มุมปาร์ตี้อีกมุมหนึ่งของบ้านนี้นะคะ ของ Uphill เขาค้อ แอบถ่ายแก๊งเด็ก มีเด็กได้หมวกใหม่ พี่เดียได้สีชมพู ไอดีได้สีน้ำตาล ตอนนี้ทำอะไรคะ
ดูการ์ตูน
ดูการ์ตูนเพื่อนๆกลับหมดแล้ว
ใช่อยากให้คุณพ่อมาที่บ้านการ์ตูนอีกอ่ะ
<laughs> เซอร์ไพรส์เรามาเจอพี่บิงซู2เนี่ยทำให้เราคิดถึงบิงซูมากเลยเนี่ยตัวนี้เลยตัวนี้เลยเหมือนบิงซูของเรามากเลย แม่น้ำตาจะไหล หมอกตอนเช้าๆตั้งโต๊ะกาแฟกัน ใส่เสื้อกันหนาวด้วยลูกมันหนาวมากเลย เห็นไหมเนี่ยทำไม่สบายแล้วเนี่ย วันนี้เราจะทำเมนูอะไรคะ
เขามี4ตัวที่จูเล่าให้ฟังอ่ะ
แฮมชีสครับ
แซนด์วิชแฮมชีส
หนูไม่มีเก้าอี้ใช่ไหม
เราดูซิว่าเราจะกินได้หรือมันจะไหม้ก่อน
นั่งลังไปก่อนลูก
<laughs> นี่โชว์นะจ๊ะโชว์
อีวอชอบวันนี้
ครอบครัวของเรา
อีก2 ชุด
เรามีแก๊งนกนะเรามีเพื่อนที่เลี้ยงนกเหมือนกัน
ก็นี่ไงแบบนี้เลยไงโอเคไหม
ตัวสีเขียวทำให้เราคิดถึงบิงซูมาก
ของไอดีอันนึงของไอดีอันนึง เบนโตโอเคไหมมีเพื่อน
พาเจลลี่มาเจอพี่ๆ
หนูรอไม่ไหวหนูเรียกหลัก
พี่ก็กับเจลลี่จนเจลลี่สั่น
โอ้ยหาวอ้วนหาว
โอ้ย นู่นดูมั่วแล้วเริ่มมั่วแล้วชีสละลายก่อนละ
ไอดีเริ่มไอดีเริ่มไม่สบายแล้วน่ะ อร่อยไหมครับรีวิวซิพี่ท็อปอุตส่าห์ทำให้นะเนี่ย
ต้องกัดไปพร้อมๆกันเลยเนาะ
ยังไม่กินเลย
<laughs> แล้วอันเนี้ยใครกัด
อ้วนไออันนี้มันไม่ใช่เป็นอย่างนี้หรอก
พี่เดียอร่อยไหมคะระวังชีสมันหก ใส่กางเกง
พี่ถูกไหมเนี่ย
แล้วก็ใส่เก้าอี้ใหม่แม่ด้วยอย่าเชียวนะเรามีกิจกรรมเดินทางไกลนะเนี่ยป้าย
ถูกก็ไอตัวใหญ่
ใครจะเดินไปทุ่งกังหันลม <laughs> พระธาตุผาซ่อนแก้วอะไรเงี้ยอ้าวลูกร้องเราเพิ่งสังเกตภูเขาลูกนู้นเดี๋ยวจะสุกเนี่ยมันขนปุกปุยมากเลยอ่ะด้วยความที่เหมือนต้นหญ้าที่ว่าขึ้นคลุมเป็นขนเลยอ่ะ เมนูเช้าต้มจืดผักกาดดอง ส่วนอันนี้อะไรนะแกงส้มเหรอ
ต้ม ปีกไก่ให้เด็ก
ต้มปีกไก่ให้เด็กๆเดี๋ยวนะไรที่กินกันเมื่อกี้อ่ะเนี่ยไอแซนด์วิชเนี้ย อันนี้เป็นอุปกรณ์ของอีกหนึ่งบ้าน <laughs> เหมือนเราขนของมาโชว์กันเนาะแลกเปลี่ยน แล้วก็จะบดกาแฟเสร็จแล้วก็จะดิฟใส่นี่อันนี้ต้มน้ำร้อนอยู่ เรามาแอบส่องเด็กๆอ้าวพี่เดียร้องไห้แล้วทำไมคะเป็นไรลูก
แต่ว่า
อ๋อยโดนอะไรโดนอะไร
น้องก็ต้องอะไรเนื้อ
โอ้ยอ่ะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะน้องไม่ได้ตั้งใจ
ไม่
ไอดีนะไอดีไม่ควรกระโดดนะครับ
เราตั้งใจทำอ่ะ
น้องไม่ได้ตั้งใจลูกน้องไม่ได้ตั้งใจ ข้างในนี้มันก็ร้อนนะเนี่ย
ไม่ร้อนมีพัดลม
ไอดีขอโทษพี่ iDea หรือยัง
โอ้โห
บอกพี่ iDea สิลูกหันไปบอกพี่ iDea โน่น เดียได้ยินไหมคะ
ขอโทษ
นะน้องขอโทษแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าไม่น่ารักนะแม่จะไม่ให้มาเล่นกับพี่เป็นโตอีกนะ คิดถึงจังเลยเจลลี่ฮะ น่ารักจังเลย นี่หลับตาพริ้มเลย สายๆหน่อยเด็กๆก็จะเริ่มหิวน้ำก็ยังไม่อาบพวกเราอ่ะเนี่ย slow life มากเลย กระทะก็ใหม่ naterehike นะจ๊ะ โอเค มุมมันได้
เหมือนไม่ตรงเนาะ
ไม่ได้อยู่ได้อยู่ ไอเดียอร่อยขนมปัง กินหมดไปกี่แผ่นแล้วอะเราอะชิลไหม อีกฝั่งหนึ่งด้านซ้ายมือ เรามีเพื่อนบ้านมาใหม่กำลังกางอีก2เต็นท์ อาหารเย็นอีกมื้อ กินเต็นท์หม้อๆเลยทีเดียว ทำเช้า กินเที่ยง และเย็น สำหรับคืนวันที่2นี้ก็ มีสมาชิกใหม่นะคะ ก็คือเต็นท์นี้ ที่เห็นเงียบๆ มีเฉพาะครอบครัวเราเป็นเพราะว่า วันนี้ มีคอนเสิร์ต Rock Mountain ที่เขาค้อ แล้วทุกคนเขาก็ ไปดูคอนเสิร์ตกัน บ้านเรามีเด็ก เราก็เลย สละสิทธิ์ก็คือไม่ไปแล้ว
ชิ้นละ350นะจ๊ะ
เอาเดินกลับมาอีกทีหมดแล้ว จริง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  อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่2นะคะ ตอนนี้เวลา 7:33 น.นี่เราจะพาชมทะเลหมอก ตื่นแล้วเหรอครับ ตื่นแล้ว โอ้ย ตื่นแล้วมากอดแม่ <laughs> ตื่นแล้วกอดแม่เลย ฮะ หนาวเหรอลูก วันนี้เราก็จะเตรียมเก็บของกลับบ้านกันแล้ว ภารกิจ ID คุยกับนกให้รู้เรื่อง ให้ไปสื่อสารว่าเจลลี่ต้องการอะไร <laughs> เอาอะไรให้เจลลี่กิน
ไอเดียเอาอะไรให้เจลลี่กิน
แม่ว่าเจลลี่เริ่มรำคาญแล้วแหละ <laughs> กิจกรรมของทริปนี้ที่มาเขาค้อก็คือคอนเสิร์ต
ที่ไหน
Rock Mountain
อ๋อ ร้านมีอาหาร
แต่บ้านเราไม่ได้ไป
ไอ้นี่ก็ได้ all day 180
ดูสิว่าเราจะเก็บเต็นท์ให้เข้ากระเป๋าได้เหมือนเดิมไหม เก็บสายให้เรียบร้อยซะก่อน มาทริปนี้ไม่เจอด่านทดสอบอีกหนึ่งด่านก็คือฝนตก เราถึงจะรู้ว่าเต็นท์นี้ผ่านหรือไม่ผ่าน กดปุ่มสีส้มของข้อต่อแต่ละข้อ แล้วก็ค่อยๆพับเข้าไป ตอนนี้เรากำลังถ่ายวิดีโอแบบใช้โหมด auto focus มันเป็นการกดผิดพลาดของแม่เอง <laughs> แล้วเราก็ไม่แก้ไขด้วยนะ เราไม่เลิกถ่ายด้วยนะ ทำให้เป็นไส้กรอก3ท่อนเหมือนเดิมนะ แจ็คต้องเอาหลังคาไปผูกด้วย ไปม้วนเข้าด้วยกันปะ นี่หนูพับเองคนเดียวเลยนะ
ขยาย เป็นไปตามคาดครับ
ใช่แล้วก็รู้สึกว่ามันดูเรียบร้อยกว่านี้นะ มันดูแบบเป็นม้วนกันมาอย่างดีเลยอะ
เป็นแหนมอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ มันดูเป็นไส้กรอกแบบว่าเรียบร้อยใช่ <laughs> ใช่ใช่ตอนเก็บเร็วกว่าที่คิดเยอะมาก อ๋อฮะ เหมือนที่เขาโฆษณาที่เขาลากล้อแบบเดินชิวๆเลยอะเดินชิวๆด้วย
วันนี้เราจะกลับบ้านแล้วครับ
มีอะไรจะพูดอีกไหมครับ อ้าวนิ่ง เรามาเที่ยวที่ไหนครับไอดีรู้ไหมครับ อ้าวเงียบ เราขึ้นไปที่สูงมากตอนนี้เรากำลังจะลง